สวัสดีครับผมกุ่ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนวันนี้ผมจะโชว์แฟนๆพระเครื่อง ก็คือใช้ หลวงพ่อ เงินแห่งวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะครับผมมีตั้งแต่รุ่นแรก ไปยันจนรุ่นสุดท้ายวันนี้ผมโชว์ท่านด้วย สิบสาม เหรียญความจริงแล้วผมมีมากกว่านี้ แต่ว่าเราซ้ำๆก็เลยเอา สิบสาม เหรียญนี้มาโชว์ท่านนะครับ ผมเคยได้ยินอยู่บ่อยว่า คนในแถวนครปฐมบางครั้งจะหาเหรียญทองคำ ยังหาไม่เจอบางคนถึงขนาดพูดบอกว่า มันไม่มีการสร้างหรือมีเหรอ ความจริงแล้ว หลวงพ่อสร้างก็ไม่จำเป็นต้องบอกพวกคุณแล้วก็ คนที่มี กำลังในการทำพระทองคำหรือจองทองคำก็มีมากมายนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ส่วนใหญ่เอาไปเก็บเป็นสมบัตินะครับ ถ้าหากว่าไม่ใช่ช่วงโควิดตั้งแต่เที่ยวที่แล้วมา จะหาก็ไม่ง่ายนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็มีเก็บมาอยู่สิบกว่าเหรียญมันในช่วงโควิดปีกว่าที่ผ่านมานี้ผมก็ได้เพิ่มมาอีก สิบกว่าเหรียญนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่ง ที่จะบอกแฟนๆพระเครื่องคือ ไม่เคยเห็นอย่าเที่ยวสันนิษฐานว่า ไม่มีการสร้างหรือนะหลวงพ่อจะสร้างก็ไม่จำเป็นต้องบอกคุณนะส่วนคุณก็เกิดไม่ทัน นะครับเพราะฉะนั้น จงใช้วิจารณญาณนะครับ ในการพิจารณาอย่าเที่ยวคอมเมนต์ไปทั่วนะครับเสียหายคุณก็โดนฟ้องร้องนะครับ แล้วถ้าคุณด่าถูกผมผมจะประจานคุณด่าประจานคุณในแค่วันไหนนั้นครับเราจะให้ดูตั้งแต่เหรียญแรกนะครับสองสี่เก้าสามนะครับนี่คือเหรียญแรกนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญลงยานะครับ หลวงพ่อเงินนี้ จริงๆดูไม่ยากนะครับโดยเฉพาะทองคำ จุดตายก็อยู่ที่ลูกตานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เราจะไป เรียนแบบหรือไปก๊อปมาหรือจะไปถอดพิมพ์มันก็ไม่คมชัดนะครับเพราะฉะนั้น การจะดูทองคำมันไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่า คุณใจถึงหรือเปล่าที่จะกล้าเช่าหรือกล้าเก็บนะครับเพราะการจะเก็บผ้าทองคำมันต้องมีสามถึงนะครับบุญบารมีถึง เงินทองถึง แล้วใจต้องถึงนะครับนี่เราลืมโชว์องค์จริงนะครับ นี่คือองค์จริงนะครับ นะ เป็นรุ่นแรกนะครับสองสี่เก้าสามนะครับ จริงๆหลวงพ่อสร้างไว้นี้มีเยอะรุ่นนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีมีเยอะพอสมควรนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลัง นะครับ แล้วก็เหรียญที่สองผมจะโชว์ท่านนี่คือเหรียญที่สองลงยาสีน้ำเงินนะครับ องค์จริงก็จะอยู่นี่นะครับ นี่คือ ลงยา นี่สามสีฮะลงยา นะครับ เพราะฉะนั้นมันของที่จะหายากมากนะครับส่วนด้านหลังนี่นะครับ ราชาวดีที่ หนึ่งสองสาม สี่สีอันนี้มากกว่าสามสีนะครับมันมหัตถโนเลิศนะครับเป็นสร้างในวาระพิเศษเท่านั้น ทีนี้จะดูเหรียญต่อไปนะครับซึ่งเป็นเหรียญทองคำ เป็นเหรียญองค์ที่สาม เหรียญที่สามนะครับ เป็นเนื้อทองคำ โดยไม่ได้ลงยานะครับนี่ก็จะเป็นเหรียญที่สาม นะครับนี่เนื้อทองคำ ส่วนเหรียญที่สี่ ก็จะเป็นลงยาแดงนะครับ ลงยาสีแดงนะครับ นี่ครับ หายากนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายาหอมเนี่ย ทองคำนี่หายากมากนะครับ นี่คือเหรียญที่สี่นะครับ ต่อไปเหรียญที่ห้าก็จะเป็นทองคำ ล้วนนะครับไม่มีลงยานะครับ นี่ฮะ เป็นรุ่นแรกนะครับสองสี่เก้าสาม นะครับรุ่นแรกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญที่ หกนะครับ เหรียญที่หก ก็จะมาเสมาเล็กนะครับ องค์แรกที่ผมจะโชว์ท่านก็คือเสมาเล็ก ลงยาสีแดงนะครับ ปีศูนย์เจ็ดนะครับเสมาเล็กนี้สร้างในปีสองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ นี่คือลงยานะครับต่อมา ศูนย์เจ็ดเหมือนกันก็ เสมาเล็กเหมือนกันนะครับนี่คือไม่ลงยานะครับเป็นเหรียญทองคำ ครับนี่ องค์ต่อมา เป็นหน้าวัวนะครับเป็นหน้าวัว ซึ่ง ค่อนข้างจะหายากนะครับปี สองพันห้าร้อยสาม นะครับ เป็นหน้าวัวนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสาม นะครับหน้าวัวนะครับหน้าวัวเล็กนะครับ แล้วก็ ท่านสร้างไว้รุ่นเยอะนะครับ แล้วต่อมา ปีศูนย์สี่ นะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ ปีศูนย์สี่ ครับ นี่คือปีศูนย์สี่ จะเห็นได้เลยว่ารุ่นเยอะเยอะมากนะครับ ครับนี่คือปีศูนย์สี่นะครับ ต่อมา อันนี้จะเป็นรูปไข่นะครับ อีกเหรียญ ปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับนี่คือศูนย์แปดนะครับ สองพันห้าร้อยแปด แฟนๆพระเครื่องถ้าจะเก็บพระเครื่องผมแนะนำให้ท่านเก็บทองคำนะครับ มีแต่ขึ้นไม่มีลงนะครับ ถาวรยั่งยืนพันปีก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ขันล้ำค่าไม่มีอะไรที่ล้ำค่ากว่าทองคำนะครับ แล้วเหรียญต่อไปนะครับ ก็จะเป็นปี ศูนย์หกนะครับ ปีศูนย์หกเป็นเหรียญกลมนะครับขนาดกลาง นี่คือปีศูนย์หก นะครับ เพราะฉะนั้นการเก็บทองคำ ผมว่า ทุกท่านควรจะเปลี่ยนนะครับเก็บทองคำดีกว่า แล้วก็ ออกมา ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่ง ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่ศูนย์สามมาเหรียญเล็กๆทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูว่า รุ่นสุดท้าย รุ่นสุดท้ายสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับแต่องค์นี้เบิ่มเทิม นะครับก็จะใหญ่นะครับใหญ่เหรียญใหญ่มากนะครับ ครับแล้วเดี๋ยว นี่คือรุ่นสุดท้ายนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ คือรุ่นสุดท้าย นะครับนี่ด้านหน้านะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ พอดีข้างหลังผมไปเขียนไว้กลัวลืมปี <laughs> นะครับนี่คือรุ่นสุดท้าย เพราะฉะนั้น ชาวนครปฐม นะครับนี่คือพระเครื่องที่ชาวนครปฐมที่ ชื่นชมแล้วก็อยากได้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถมาปรึกษาที่ศูนย์พระรัชดาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โชว์ท่านด้วยสิบสามเหรียญ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ งวดหน้าผมจะโชว์ท่านด้วยทองคำแต่ผมจะไม่บอกล่วงหน้านะครับอีกสิบเหรียญเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ